แอดมินก็เข้ามานะครับ เข้ามาก็จะมีแดชบอร์ดนะครับของแอดมินไม่มีอะไรครับ แอดมินก็จะขอวันลาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ แต่มันก็คงไม่เกี่ยวนะครับแอดมินนะ มีวันลาของฉันนะครับ อันนี้เป็นของแอดมินนะ แอดมินใหญ่สุดนะก็จะมีอนุมัติวันลาได้นะครับแอดมินสามารถอนุมัติวันลาได้ จัดการแผนกได้ จัดการพนักงานได้ จัดการประเภทวันลาได้ มีรายงาน แล้วก็มีตั้งค่าระบบนะครับ ตรงตั้งค่าระบบเนี่ยก็จะเป็น รับส่งผ่านอีเมลนะ มีการแจ้งเตือนการลาผ่านอีเมลนะครับ ในอนาคตนะครับสำหรับคนที่ อยากจะใช้แจ้งเตือนผ่านอีเมล ก็สามารถมาตั้งค่าจากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับคร่าวๆนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้อีเมลก็ไม่ต้องไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับสำหรับคนที่อยากใช้ธรรมดาก็ลาธรรมดาได้เลย แล้วก็อาจจะลบเมนูตั้งค่าระบบนี้ทิ้งไปได้เลยครับ ต่อมาเนี่ย เราอาจจะต้องมา เพิ่มแผนกหรือว่าเพิ่มพนักงานใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนเราเพิ่มแผนกไปครับมีแผนกไอที นี่ครับ การเงิน ตอนนี้แต่ละแผนกยังไม่มีหัวหน้านะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้เพิ่มพนักงานลงไปนะครับ สมมติว่าผมเพิ่มพนักงานลงไปครับ สมมติว่าหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเป็นพนักงานนะครับ ผมตั้ง จำไว้นะครับว่าหนึ่งร้อยเนี่ยคือพนักงาน นะครับ เป็นพนักงาน ต่อมานะครับ ผมเพิ่ม สองร้อย เป็นหัวหน้านะครับ อยู่ไอทีเหมือนกันนะครับ เป็นหัวหน้าแผนก ต่อมาผมเพิ่มสามร้อยนะครับ สามร้อยเนี่ย เป็น ไม่ต้องมีแผนกนะครับ เป็น super super คืออะไรครับ ซูเปอร์เนี่ยเอาไว้ให้อนุมัติหัวหน้าแผนก ถามว่าหัวหน้าแผนกใคร ใครเป็นคนอนุมัติถ้าลาแล้ว ก็ให้ซูเปอร์เนี่ยเป็นคนอนุมัติ อ่าซูเปอร์อาจจะเป็นถ้าเป็นโรงเรียนอาจจะเป็นรองผอ นะครับ หรือว่าถ้าเป็น บริษัทที่ไม่มีรองผอไม่มีอะไรก็อาจจะเป็น supervisor อาจจะเป็นผู้จัดการ หรืออาจจะเป็นเจ้าของบริษัทเลยก็ได้อะไรประมาณนะครับแอดมินก็เป็น เอช อาร์ นะครับ อันนี้จบแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาตั้งหัวหน้าแผนกก่อน นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นมาเลยครับว่า แผนกไอทีหัวหน้าแผนกคือสองร้อย นะครับ นี่ตามนี้เลย นะมันขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมาครับ คราวนี้เรามาจะลองลางานกันนะครับ โดยลาจากพนักงานก่อนนะครับ ออกจากระบบ ถือว่าไปที่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยคือหนึ่ง at หนึ่ง com นะครับ อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยเข้ามาแล้วเห็นไหมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยขอลา อันนี้ก็จะเห็นว่าลาของตัวเองครับว่าเหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ สมมติว่าลาป่วยไปหนึ่งวัน วันที่สิบสี่นะครับ ลาป่วยไปหนึ่งวัน สาเหตุที่ป่วยก็คือป่วยป่วย เสร็จแล้วจะขึ้นคำว่ารออนุมัตินะครับ ก็คือให้หัวหน้าเป็นคนอนุมัตินะครับ คราวนี้ไปที่หัวหน้าครับ มันก็จะไล่ตามสายงานเลยนะครับ หัวหน้าก็จะขึ้นมาแล้วครับว่ามีกำลังรออนุมัติอยู่นะครับ ก็ไปที่อนุมัติวันลา ก็มีลูกน้องนะครับ นี่ครับ ลูกน้องมาแล้วนะครับ ขออนุมัติก็กดอนุมัติไปครับ เหตุผลก็คือได้นะครับ พอเราอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีรายการอนุมัติแล้วหมดแล้วพอเราอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะไปที่แอดมินถูกปะหัวหน้าแล้วก็มาที่แอดมินก็คือ เอช อาร์ เอช อาร์ ก็จะมาละ นี่จะมีนี่ครับ อนุมัติลาเห็นไหมนี่ละอนุมัติให้อนุมัติเวลาหนึ่งวันก็กดอนุมัติใช่ไหมก็จบแล้ว คราวนี้ก็จะไปดูรายงานนะครับแดชบอร์ดรายงานก็จะมีรายงานขึ้นมา สามารถส่งออกได้นะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ user นะครับ ที่เป็นพนักงานธรรมดา ก็จะเห็นแล้วว่าวันลาเนี่ยลาป่วยเหลือ ยี่สิบเก้า วันหมดแล้ว หายไปหนึ่งวันแล้ว นี่คือการรายงานล่าสุด วันลาของตัวเองก็จะเห็นว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ กดวิวดู ก็จะเห็นว่ามี log นะครับ หัวหน้าแผนกอนุมัติกี่โมง วันไหนกี่โมง แอดมินอนุมัติวันไหนกี่โมงนะครับ ก็คือจะมี log ให้เห็นดูนะครับ ต่อมาไปที่หัวหน้าบ้าง คราวนี้หัวหน้าจะลาบ้างนะครับ ก็ไปที่วันลาของฉันขอลานะครับ หัวหน้าลาป่วยบ้างนะครับสมมติว่าลาตั้งแต่สิบสี่จนถึงสิบห้า สองวันนะครับ มันจะขึ้นอนุมัติเลยว่าสองวัน เหตุผลในการลาคือก็คือป่วยนั่นแหละกดรออนุมัตินะครับ คราวนี้ก็ออกจากระบบนะครับ ไปที่ซูเปอร์นะครับ คราวนี้ซุปตัวซูเปอร์เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามร้อยนะเป็นซูเปอร์ คราวนี้เราจะมาอนุมัติเวลาเห็นไหมก็จะเห็นว่ามีหัวหน้าแผนกนะครับ หัวหน้าแผนกเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็จะให้ซูเปอร์เนี่ยลาได้นะครับ ก็กดอนุมัติ โอเคอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ไปที่แอดมินนะครับ แอดมินก็จะมาอนุมัตินะที่ซูเปอร์อนุมัติมาให้นะครับ ก็กดอนุมัติ ก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายงานนะครับ ก็สามารถส่งออกหรือพิมพ์ก็ได้นะพิมพ์ พิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะกดส่งออกก็ได้ครับ Export มาเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ